안녕하세요 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเอกสารที่จะต้องเตรียมเข้าประเทศเกาหลีนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี เค อี ที เอ นะคะ ที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ คิว Code นะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปกลับจ้า ถ้ามาแบบแผนท่องเที่ยวก็ต้องเตรียม เอกสารท่องเที่ยวมาด้วยนะคะ แต่ว่า ของเราเนี่ยไม่ได้มาแบบท่องเที่ยวนะคะ มาแบบเยี่ยมเยียนนะคะ ก็จะมีใบเชิญมาค่ะ ใบเชิญนะคะ ที่ยองกูให้มานะคะ อันนี้เป็นใบถ่ายเอกสารนะคะ เพราะว่าใบจริงอ่ะจะอยู่ที่เกาหลีนะคะ ตอนนั้นก็ก็ส่งไปไม่ทันนะคะ ส่งไปไทยไม่ทัน ก็เลยต้องปริ้นเป็นเอกสารมาค่ะ แล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือพาสปอร์ตของยองกูค่ะ พาสปอร์ตของยองกู แล้วก็พาสปอร์ตของพี่สาวนะคะ แล้วก็ของหลาน แล้วก็ใบบัตรวีซ่าของพี่สาวนะคะ แล้วก็พาสปอร์ต นี่ค่ะ ก็เตรียมแค่นี้จริงๆค่ะ แล้วก็เป็น ใบตรวจ เค ที เค นะคะ เอ ที เค ของประเทศไทยนะคะ เตรียมแค่นี้จริงๆค่ะ ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะเลยค่ะ วันที่เข้าหาตมนะคะ ตมก็ไม่ถามอะไรสักคำ ก็คือไม่ถามเอาเอกสารเลย เพราะว่าเรายื่นพาสปอร์ตไปก่อน แล้วก็แผ่นเอกสารสี่สามอย่างที่เขาให้กรอกบนเครื่องเครื่องบินนะคะ เราก็ยื่นให้ตม ตมก็เอาแค่ใบของตมแล้วก็เอาเอกสารที่เหลือส่งกลับคืนให้เรานะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรเลยค่ะ เพราะว่าเราเข้าไป แรกๆเราก็ไป안녕하세요เข้านะคะ เขาก็ตอบแค่นี้ แค่นี้เราก็ไม่พูดอะไรเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ให้เราสแกน หน้า แล้วก็สแกนนิ้ว แล้วก็ไล่เราเข้าประเทศจ้าเท่านี้แหละค่ะ